ฮัลโหล สวัสดีครับกลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับนี่ครับ มันคือเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับ อันนี้ของโปโลนะครับ เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินยี่ห้อนี้ที่เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายเท่าไหร่ อันนี้แกะแล้วผมนึกว่าข้างในมีกล่องอีกก็เลยกรีดกล่องไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เปิดดูหรอก ก็อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ มีใบรับประกันให้ด้วย โมเดลนะครับ ชื่อ MM491G นะครับโอเค เปิดเลย อยากได้มาก อันนี้ก็จะเป็นถาดที่ไว้ใช้กับตัวขัดกระดาษทรายกลมนะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีตัวเหมือนเป็นรั้วให้นะครับ อันนี้เหมือนโต๊ะเลื่อยเลยรั้วเนี่ยมีลงมีรางนะครับ แต่รางจะไม่เหมือนกันนะ แต่รั้วนี่เหมือนเลยนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นฉากที่ไว้กั้นนะครับ แบบนี้ปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับ หัวกลม มีไม้กั้นมาให้ด้วยนะกันมันพับลงไป เจ้าแท่นเครื่องขัดกระดาษทรายตัวนี้นะครับ ยี่ห้อโปโลนะครับ รุ่น MM491G กำลังมอเตอร์นะครับ 370 วัตต์ 2,850 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็สวิตช์เป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะ safety นะโอเค เดี๋ยวเกริ่นนิดนึงก็คือตัวโปโลนี้นะครับ เป็นตัวที่ถูกที่สุดที่ผมเจอในตลาดก็คือประมาณ 3,400 3,500 อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองจับจุดดูว่าทำไมมันถึงถูกกว่าเขาเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างของแบรนด์อื่นนะบางอันก็ 3,900 4,000 4,500 อะไรเงี้ยนะครับ ทั้งเจมาทั้ง MKT ทั้งอะไรเงี้ยก็แพงหมดเลยนะครับ ผมก็มาสังเกตดูน่าจะเป็นที่เจ้าตัวลูกกิ้งนี้นะครับ น่าจะเป็นพลาสติก 2 อันเลย จากที่ผมดูนะ คิดว่านะ อันนี้น่าจะมีส่วนในการทำให้ราคาเนี่ยมันถูกลงนะครับ แต่ว่าผมก็ดูรีวิวของคนที่เขาซื้อของโปโลไปเนี่ยนะใน Shopee เลยเขาก็บอกว่ามันก็ใช้ได้ดีนะครับตัวผมเองเนี่ยใช้งานแบบเบาๆ ต้องบอกก่อนว่าไอ้เครื่องพวกนี้เราไม่ได้คิดเอามาทำงานหนักอยู่แล้วนึกออกไหมครับไอ้พวกสายพานขนาดเล็กแบบนี้กำลังไฟแค่นี้นะครับเราก็มองแค่ว่าถ้างานอย่างที่ผมทำหน้างานเบาๆงานไม่หนักมากเนี่ยดูซิว่ามันเอาอยู่ไหมนะสำหรับเจ้าตัวลูกกิ้งพลาสติกนะครับเพราะบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะเพิ่มอีกตั้งเป็นพันเพื่อเอาลูกกิ้งเป็นเหล็กอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะว่ามันน่าจะเป็นแค่จุดตรงนี้แล้วก็ตัวเหล็กนะตัวมันเองเนี่ยเป็นเหล็กนะครับเนี่ยตัวมันเองเนี่ยตัวโครงมันเป็นเหล็กนะครับหนักอยู่นะ นอกนั้นโครงสร้างผมดูแล้วมันเหมือนกันหมดเลย ฝั่งนี้นะครับก็มีที่ดูดฝุ่นให้นะครับมีที่ดูดฝุ่นให้ ซึ่งก็เหมือนกันอีกนะแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับตั้งให้เป็นแนวตั้งได้นะครับโดยการปรับที่ตัว สกรูตรงนี้ใช้หกเหลี่ยมตัวนี้นะครับไขเข้าไป แล้วก็ยกขึ้นมานะครับแบบนี้ พอตั้งแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราสามารถขัดงานนะในลักษณะแนวตั้งนี้ได้นะครับแล้วก็มันถามว่าทำไมแนวตั้งกับแนวนอนมันก็เหมือนกันเองนี่หว่ามันก็ขัดเหมือนกันนะครับแต่แนวตั้งเนี่ยมันดีอย่างคือเราประคองชิ้นงานง่ายกว่าเพราะว่าน้ำหนักมันลงแบบนี้สมมติถ้าเป็นแนวนอนเนี่ยมันเหมือนมัน ดันชิ้นงานตลอดเวลานะครับอันนี้คือเรารออยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วมันก็ดันลงนะมันก็จะไม่สะบัดมากนะครับเวลาเอาลงก็เหมือนเดิมนะเอาลงไป แล้วก็ล็อกเจ้าตัวนี้ให้แน่นนะครับข้างหลังมันจะเป็นตัวน็อตธรรมดานะครับเอามือจับประคองตัวน็อตข้างหลังไว้ด้วย ตอนนี้มันก็อยู่แล้วส่วนเจ้าตัวแผ่นรองของตัวขัดจานกลมนี่ก็ปรับองศาได้นะครับโดยการหมุนตรงนี้นะครับ เนี่ยหมุนตรงนี้ แล้วก็ปรับไอ้แหลมๆนี่มันชี้ตรงไหนก็ประมาณนั้นแต่เพื่อความชัวร์ผมว่าวัดอีกทีนะก่อนที่จะขัดนะครับอย่าไปดูองศามันเลยผมว่ามันไม่ชัวร์นะครับทีนี้วิธีการเปลี่ยนใบนะคือดึงเจ้านี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนใบเนี่ยคุณต้องปลดล็อกให้ตัวนี้มันยกขึ้นได้นิดนึงเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะกั้นตัวกระดาษทรายเนี่ยนะครับก็คือยกขึ้นมานิดนึงนะครับแต่แล้วคุณก็ต้องปลดล็อกตรงนู้นก่อนนะเสร็จแล้วก็ดึงนี้นะครับแล้วก็เอากระดาษทรายออกมานะครับ นี่ แบบนี้แล้วก็กระดาษทรายที่ดีนะครับควรจะเป็นกระดาษทรายที่ตรงรอยต่อเนียนๆนิดนึงนะครับเนี่ยโดยเฉพาะรอยต่อบนเนี้ยนะครับให้มันเนียนๆนิดนึงเพราะว่าไอ้ตัวรถถังของผมเนี่ยนะครับกระดาษทรายมันรอยต่อมันไม่เนียนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเราไปขัดตรงพวกมุมอันนี้พูดถึงรถถังนะครับเวลาไปขัดตรงมุมโต๊ะหรือมุมไม้เนี่ยนะครับตัวกระดาษทรายที่มันรอยต่อมันไม่เรียบมันจะไปขัดกับตรงขอบของไม้เนี่ยแล้วก็ทำให้กระดาษทรายมันขาดได้แต่อันเนี้ยนะครับผมไปเจอมาแล้วนะร้านที่มันขายตัวกระดาษทรายที่เขาทำเนียนๆนะครับงานญี่ปุ่นพอปลดออกมานะครับเดี๋ยวเราดูจะเห็นว่าผมรู้เลยว่าทำไมเจ้าตัวนี้ราคาถึงถูกกว่าของเจมาหรือ MKT หรืออะไรพวกนี้นะครับนะผมยังไม่ฟันธงว่ามันเป็นพลาสติกทั้งดุ้นหรือเปล่านะครับเหมือนก๊อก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 นะครับเนี่ยยิ่งอันเนี้ยพลาสติกเนี่ย แต่อันเนี้ยไม่แน่ใจอันเนี้ยผมว่ามีความเป็นเหล็กนะเหมือนอลูมิเนียมอะไรเงี้ยนะครับ พอเราถอดเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ใส่อันใหม่นะครับก็ยกขึ้นมานะครับมันจะมีตัวนี้ติดอยู่ นะครับก็สวมเข้าไปแบบนี้อันนี้ที่เขาติดมานะครับเป็นขนาดเบอร์80นะตัวกระดาษทรายตัวนี้ก็กลางๆนะครับไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ พอใส่เข้าไปปุ๊บก็เอานี่ลงก่อนก็ได้นะครับแล้วก็จับให้ตรงๆนิดนึงแล้วก็ล็อกเข้าไปนะครับ ไม่ต้องปล่อยก็ได้เพราะปล่อยมันจะปั้งเลยเสียงจะดังเงี้ยถ้าตกอกตกใจไปนะครับก็เรียบร้อยแค่นี้เอง นะครับส่วนเจ้าตัวจานกลมเนี่ยนะครับข้อเสียของมันก็คือมันจะเปลี่ยนก็คือมันต้องลอกออกมาเลยนะครับซึ่งผมไปดูของ คุณอนุชิตไทยคาร์เพนเตอร์นะเขาก็วิธีการดัดแปลงก็คือเขาเอาไอ้ตัวนี่เขาเอาตัวนี้ตัวที่เป็น ตัวขัดกับลูกหมูอะนะครับคือเอาไอ้ตัวตีนตุ๊กแกเนี่ยออกมานะครับแล้วก็มาแปะตรงนี้แทนแล้วก็ไปหาไอ้พวกใบขัดที่เป็นจานกลมที่ข้างหลังเป็นเหมือนกับสักหลาดนะครับก็มาแปะได้ก็จะใช้ง่ายขึ้นซึ่งผมก็คิดว่าในอนาคตก็คงจะทำแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราต้องมานั่งทากาวทุกครั้งที่เปลี่ยนมันก็เซ็งได้นะเรามาฟังเสียงเลยแล้วกันนะผมเสียบปลั๊กแล้วฟังเสียงดูนะครับ1 2 3กระดาษทรายมันเอียงใช่ไหมครับเนี่ยสมมติว่ามันเอียงเนี่ยเราก็ปรับตรงนี้ ผมก็ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวกระดาษทรายมันก็ เลื่อนเข้าเลื่อนออก โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองเทสดูนะครับอันนี้เป็นไม้ตัวที่เขาขัดเจ้าตัวนี้มาให้นะครับคือเขาลองมาอย่างเงี้ยนะการมันขยับนะครับเป็นไม้อัดนะหนาประมาณสัก2 เซนละมั้งเดี๋ยวจะลองขัดวันนี้ดูนะครับ ดีไหมครับ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเห็นไหมครับมันจะมีความตะปุ่มตะป่ำอยู่นะครับตรงตัวเนื้อไม้อันนี้คือขัดแล้ว มันก็จะเรียบๆอย่างนี้เลยนี่แหละที่เราต้องการนะครับคือความเรียบที่รวดเร็วแล้วที่สำคัญคือเสียงมันเงียบด้วยตัวนี้ผมชอบมันตรงนี้แหละคือเราสามารถเปิดแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆได้เพราะว่ามันเสียงมันไม่ดังนะครับไม่เหมือนตัวรถถังของผมเนี่ยเสียงดังมากทีนี้เดี๋ยวลองตรงจานกลมดูนะว่าจะเป็นยังไง สวยๆเลยครับนี่ กินง่ายกินสบายเนี่ยแล้วงานส่วนใหญ่ที่ผมทำก็จะเป็นงานเบาๆแบบนี้คือใช้พวกไม้อัดไม้เนื้ออ่อนอะไรพวกนี้ผมว่าเครื่องประมาณนี้ราคาประมาณนี้ผมว่าโอเคละนะไม่ต้องเป็นหลงเป็นเหล็กอะไรมากมายก็ได้นะครับผมว่านี่ก็กำลังดีนะ สบายสบาย <laughs> ยิ่งใช้ยิ่งสนุกนะครับเสียงไม่ดังมากมันสามารถทำได้ยาวๆนะครับโดยที่ไม่ต้องรบกวนใครนะรู้สึกว่ามันไม่ร้อนเหมือนเจ้าตัว รถถังผมนะถ้าเป็นรถถังผมเนี่ยพอเราขัดไปสักพักเนี่ยจะรู้สึกแล้วว่ามันจะเริ่มมีอาการร้อนแล้วผมกลัวว่ามันจะทำให้เจ้าตัวใบขาดด้วยแต่ตัวเนี้ยโอเคแล้วก็ผมก็ไปดูมาแล้วตัวใบที่รอยต่อเนียนๆเนี่ยนะครับเนี่ยคุณดูรอยต่อของเขาเนี่ยตรงเนี้ยเรียบเลยนะครับผมนิ้วรูปนี้ไม่มีสะดุดเลยนะครับตัวที่แถมมาก็เป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากเลยประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของเขาเนี่ยนอกจากจะขัดแนวตรงแล้วใช่ไหมครับขัดแนวตรงเป็นสายพานแนวตรงแล้วขัดวงกลมแล้วตรงโค้งนี้นะครับตรงโค้งตรงด้านบนนี้ก็สามารถขัดเอาวัสดุที่เป็นลักษณะโค้งมาขัดได้อีกก็ 3,000 กว่าบาทคุ้มนะคุ้มจะเอาลงก็ปลดล็อกนิดนึงแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือไอ้ตัวเมียที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะหมุนตามต้องเอาประแจเบอร์14ล็อกไว้นะครับ แล้วเวลาจะล็อกก็เอาประแจเบอร์14ล็อกไว้ด้วยนะครับล็อกไอ้ตัวเมียข้างล่างนะครับล็อกไม่ต้องแน่นมากนะแค่ตึงๆมือก็อยู่แล้วนะครับทีนี้เจ้าตัวรั้วตัวนี้นะครับถามว่าเอาไว้ทำอะไรเพราะว่าในเมื่องานมันอยู่นี่แต่ทำไมรั้วมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จริงๆมันเอาไว้เป็นการจับฉากสมมติเราต้องการขัดในหน้าตรงจริงๆเนี่ยเราก็ตั้งไว้ที่0 องศาเนี่ยครับแล้วก็ตั้งงานให้ตรงนี้จะเห็นว่าไอ้ตัวไม้ผมเองเนี่ยมันก็ยังไม่เรียบสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สามารถทำให้ไอ้ตัว0 องศาเนี่ยจะทำให้ไม้เนี่ยตรงได้นะครับตรงตามที่เราตั้งไว้นะครับ พอเราขัดนี้ปุ๊บไม้มันก็จะได้หน้าเรียบหน้าตรงนะครับเพราะว่าเราวางแนบกับพื้นนะครับแล้วก็อยู่ในฉาก90 องศานะครับแบบนี้หรือคุณจะเอาสักประมาณ45 องศาอย่างเช่นคุณต้องการลบคมที่45 องศาเอามุมยอดฮิตใช่ไหมครับคุณก็สามารถใส่ไม้ในลักษณะนี้ได้ เนี่ยก็จะได้งาน45 องศาง่ายๆเลยก็นี่ก็เป็นประโยชน์ใช้สอยคร่าวๆของเขานะครับเดี๋ยวลองไปทำงานจริงดูซิว่า ใช้ตัวมันแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เรียบร้อยครับตัวดันไม้ อันนี้ก็ทำจากเศษไม้ที่ผมเอาไปทำ ชั้นวางถ้วยรางวัลให้กับคุณแม่ <laughs> คุณแม่ผมเป็นนักวิ่งนะครับอายุ60กว่า แต่ก็ได้ธงได้ถ้วยเยอะนะเพราะรุ่นเขานี่หาวิ่งดีๆยากนะครับ พอดีได้ไม้เป็นไม้ยางพาราประสาน แต่จะเห็นว่านะครับตัวนี้มันเป็นใบ เบอร์ 80 นะครับ มันไม่ได้เรียบมากนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเวลาเราขัดแบบเนี้ยนะครับ มันไม่ได้เต็มใบเนี่ยมันก็มีส่วนที่เป็นรอยบ้าง แต่ก็ถือว่าเนี่ยมันทำโค้งทำอะไรที่แรกผม ถ้าดูตอนนี้ผมตัดใช้ไอ้เครื่องเลื่อยจะเห็นว่าตรงนี้มันจะตัดแบบไม่ขาดด้วยซ้ำแล้วผมมาเด็ดออกครับ แต่ตรงนี้ผมกะว่าจะให้โค้งให้พอดีนี้จะได้ลองดูว่าถ้าโค้งพอดีมันจะเป็นไงก็เห็นไหมครับ ให้มันกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ นี่ไม้ยางนะครับ สบายนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าเครื่องมันไม่ overheat หรืออะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันทำได้เรื่อยๆ นี่ก็คือทำรวดเดียวไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเลยนะครับ สวยๆเลยแล้วก็เนี่ยเวลาเราจับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็จะรับกับตรงนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราดันไม้ได้ค่อนข้างมั่นใจนิดนึง คือผมค่อนข้างซีเรียสนะกับการใช้โต๊ะเลื่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายไอ้ตัวดันไม้นี่ค่อนข้างสำคัญแต่ที่แรกผมจะทำตัวใหญ่กว่านี้พอดีมีเศษไม้ขนาดนี้พอดีก็ลองทำอันนี้ดูถ้าโอเคก็ใช้ได้เลยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใช้พวกไอ้อะไรนะเครื่องขัดกระดาษทรายที่เป็นเบอร์ละเอียดนะครับที่เป็นแบบสั่นนะก็เก็บงานให้มันละเอียดกว่านี้ อาจจะลงชแลกหรือว่าจะกัดโค้งอะไรนิดหน่อยก็ประมาณนี้ ข้อควรระวังนะครับ ผมลืมบอกไปเลยไอ้ตัวเนี้ยนะครับตัวกระดาษทรายกลมเนี่ยนะครับเวลาขัดนะครับควรจะขัดแค่ฝั่งเดียว ตรงนี้ลูกศรก็จะชี้ว่ามันหมุนไปทางนี้ ตัวจานนะมันหมุนไปทางนี้ พยายามขัดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าจานเนี่ยไอตัวกระดาษเนี่ยมันจะหมุนลงนะครับเวลาเราขัดเนี่ยงานมันก็จะถูกกดลงไป บนในตัวแท่นนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเรามาขัดฝั่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกระดาษมันจะงัดตัวงานเราอะลอยขึ้นมามันอาจจะชุยแล้วก็ดีดมือเราได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมว่าควรจะใช้ฝั่งที่กระดาษมันวิ่งลงนะครับแบบนี้ อ้าวสุดท้ายนี้นะครับผมขอสรุปนิดนึงนะครับอย่างที่บอกตัวนี้ผมซื้อมาเองซื้อแล้วก็ใช้เหรียญใน Shopee ด้วยก็เลยราคามันก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะ3,300 3,400 3,500นะครับใช้เหรียญใช้ coin ใช้โปรส่วนลดโปรส่งฟรีอะไรเงี้ยโปโลเนี่ยเป็นตัวที่ถูกสุดที่ผมเจอนะสำหรับเครื่องขัดกระดาษทรายสายพานที่เป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับตัวนี้ผมเจอถูกสุดลองดูแล้วกันตัวนี้จะต่างกับเขาด้วยความที่มันราคาถูกก็คือตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้น่าจะเป็นโลหะ ก็มีเท่านี้เองนะแล้วส่วนที่ผมไม่ชอบไม่ใช่ตัวนี้นะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับส่วนที่ผมไม่ชอบของมันนะมีแค่จุดเดียวเองก็คือตัวปลดล็อกไอ้ตัวนี้ขึ้นลงนะครับมันดันต้องใช้ประแจเบอร์14เนี่ยล็อกตัวเมียข้างล่างไว้จริงๆมันควรจะใช้หกเหลี่ยมตัวเดียวไขแล้วก็ขึ้นลงได้เลยนะครับแต่กลายเป็นว่าไอ้ตัวเมียมันหมุนตามก็ต้องใช้ตัวเนี้ยล็อกข้างล่างไว้อันนั้นคือข้อเสียข้อเดียวที่ผมเจอกับตัวมันส่วนตัวนี้เป็นพลาสติกหรืออะไรเนี่ยผมไม่เจอเลยจากการใช้งานง่ายๆเบาๆแบบนี้แล้วก็คนที่ซื้อเครื่องพวกนี้ไปคงไม่ได้ใช้งานหนักอยู่แล้วมันเป็นพวกสำหรับพวก DIY อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเทียบกันกับวัสดุนะครับของทุกอย่างมีราคาแล้วแต่ละราคาก็ตามวัสดุที่ได้นะครับก็ลองดูนะก็สำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับลิงก์ของเจ้าตัวนี้แล้วก็ตัวอื่นๆที่ผมคิดว่าราคาใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะครับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่แป๊บเดียว